อุ้ย หอยแครงชาม
ซูมมันก็ไปซูมไป ทำไมไม่ตกใจอ่ะ
พี่อามี่มีชุดเดียวเหรอ
นะ
มีอะไรอ่ะ
จี๊ดมาก
เธอกินเผ็ดขนาดนี้เหรอไส้เส้ยไม่พังเหรอเนี่ย
บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนคอยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด
กุ้งสด
กุ้งสดเผ็ดมากปลาร้าครับ
เผ็ดมาก เลิศ
ก็หมอบหมอบหมอบ
หมอบ
หมอบหมอบ
ให้ริมชิม หมึกสายไข่หมึกปลาร้านะคะ
เมนูนี้ครับ
กลับบ้านเหรอกลับบ้าน อะไรต่อครับ
กุ้งสดเผ็ดมากปลาร้าครับ
กุ้งสดเผ็ดมากปลาร้านะคะ
กุ้งสดเผ็ดมากปลาร้า
แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วย เพราะว่ามีไม่ค่อยได้ลงคลิปใช่ไหม
แต่แต่ผักครับอีกชุด
มาทีนึงมา
ลูกค้าชิมก่อนนะ
โอเคไหมรสชาตินี้เอาอะไรเพิ่มหวานเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มเอาได้ไหม
ไม่ไม่ต้องแบบครับก็คือแบบ
ไม่จริงเนาะแต่อย่างอื่นได้แล้วเนาะโอเค
อ่ะขอเผ็ด
ใช่ไหม อันนี้ร้านไหมครับ
เย็นมามามาเย็นเออ
ปลาร้าไหม อันนี้ไม่ล้านะครับ
อันนี้กุ้ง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 สด
จ้ะ
ต่อด้วยอะไรนะ
แล้วก็ เอาผสมเผ็ดมากแต่ไม่ปลาร้าค่ะ
เผ็ดมากไม่ปลาร้า
เผ็ดมากไม่ปลาร้าอันนี้
มากไม่ล้า
อุ้ยหมดแล้วเหรอพี่ก็
พี่โกขอพริกหน่อย
ขอพริกหน่อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเธอมือเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธออะไรมาจะตกใจอีก
ไข่แดงเค็มเนาะ ครับครับ
อ่ะลองชิมแบบไม่ปลาร้าก่อน
อันแบบไม่ปะล่ะ
อ๋อไม่ปลาร้า
ใช่ ชิมก่อน
เผ็ดอีกนิดนึงค่ะ
อุ้ยกิน
กินเผ็ดมากเลยเนี่ย
กินเผ็ดใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันจะได้
อ่ะพริกมาแล้ว
แล้วไปไหนมาถึงมา
เจิดเอ้ยเจิดเจิด
เจอเจอมาเจอเจอ
เพิ่มเผ็ดคือเขากินเผ็ดมากอะค่ะ
พี่
น้องๆนะเดี๋ยวให้ขวดนึงนะ
เอาเลยครับ
เอาคนอื่นกินฟรีนะไม่เสียตังค์เหรอ
อืม
อุ้ย
จี๊ดมาก
เธอกินเผ็ดขนาดนี้เหรอไส้เส้ยไม่พังเหรอเนี่ยน้ำส้มซุปตาผสมขายแบบเนียนๆอร่อยใช่ไหม
เนียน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  นี่นะคะน้ำส้มของแม่โบกัสตุ๊กตา เรามาลองชิมกันดูซิว่าผสมขายแบบเนียนๆหรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมดูก่อน ลองดูก่อน confirm อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก่อน ปริ้งนี่คือน้ำส้มซุปตาผสมขายแบบเนียนๆค่ะ confirm
อันนี้เป็นอะไร
กุ้งสุกเผ็ดกลางปลาร้าทานนี่จ้ะ
กุ้งสุกเผ็ดกลางปลาร้าทานี่นะคะ อุ้ยตัวนี้กินเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่
สั่งไม่ได้หยุดเลยอ่ะ
นี่เพิ่มนะ
โอ้
เพิ่มทีละทีละเมนูทีกระจึกทีละหนึ่งทีละหนึ่งเลิศ
เทียหนึ่ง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  นี่โต๊ะเดียวอ่ะแบบเกือบ งง
พูดถึงดีไงสั่งเรื่อยๆดีกว่าแบบสั่งแบบเยอะแล้วแบบใช่เรากลัวจะ
ทีเดียวแล้วก็แบบมัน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 จะเซ็งเนาะ
หมดแล้วสั่งหมดแล้วสั่งมันจะได้
พอหมดแล้วก็สั่งหมดก็สั่งหมดก็สั่ง
สั่งอะไร
สั่ง สั่ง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 ให้เธอเลิกเที่ยว <laughs> ขอบคุณนะคะ องสุกนะคะ วันนี้คุณแม่มาเป็นวันนี้คุณแม่มาเป็นลูกมือใส่ใส่ผักเหรอ
ขอจานหนึ่งจ้ะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ได้แค่นี้นะ
อืม
สวัสดีครับ ตัวเองอยู่ไหนครับตัวตัวนี้อยู่ไหนครับ
อ่ะ ไปดักลูกค้าหน้าถนนเลยค่ะ
มองไม่เห็น
ไปเลยค่ะ ไหนดูซิ
เดี๋ยวเราโรยผักน้ำนะตามมา
อุ้ยเรียบร้อย
ตามมา
อ่าวันนี้คุณแม่เป็นมือจัดผัก แล้วก็โรย
อะอย่างละนิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่ขอผัก
ผักเขียว
โรยตรงนี้นิดเดียว
พอแล้วนั้น
แล้วก็ผักชี
ผักชี
ข้างบน
ที่นี่ไม่มีใบสะระแหน่เนาะ
หายาก
หายากมาก
ให้ลูกค้าโต๊ะไหนเอ่ย
ไปให้ลูกค้า ตัวนี้ไงอยู่เกือบโยนแล้วไหมล่ะ พี่เขาสั่งทีละหนึ่งเลยเนาะสั่งไม่ได้หยุดเลยเป็นไงบ้างคะรสชาติ อร่อยเนาะขอบคุณนะคะ อ๋อมาจากสารคามเลย ขอบคุณมากเห็นในเพจเราตามมาเดี๋ยวสารคามก็จะมีนะคะเดี๋ยวยังไงก็ จะลงกันต่อไว้นะคะ หอยแครงเผ็ดมากใส่ปลาร้าทานนี้นะคะ เมาคีราสัตว์ พริกหมดอีกแล้ว
โก
นี่สวัสดีน้องไอนะคะ
พี่โจมีเบอร์เบอร์มีเบอร์ให้ถูกป่ะ ใช่ครับ
นี่ อืม
แล้วก็หมึกสายเผ็ดกลางปลาร้า
เผ็ดกลางปลาร้า หมดสายเพชร
สายไปการปลานี่คือใครครับ
กลับบ้านนี่ไง
บ้านเนาะ
ง่วงนอน อะไรกิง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 
กิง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 
เอามาลงกงกง
กุ้งกุ้ง
อืม
วันนี้สามเมนู ไปหรือยังเลย สามเมนูเหรอกลับบ้าน ได้แล้ว โอ้ตายแล้วโทรศัพท์
เรียบร้อยกลับบ้าน โอเคค่ะ
Club isn't the best place to find my lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I give it a chance. Now take my hand, stop up and the man on the jukebox, and then we start to dance. Now I'm singing like, do you know I want your love? Your love was made for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now.